ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวมื้อเย็นกันครับ เมนูนั้นก็คือต้มเค็มขาหมูครับ เมนูนี้เป็นเมนูโปรดของคุณแม่บ้านเลยครับ วันนี้จัดไปหม้อใหญ่ๆเลยครับ ไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ ขาหมูผมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลครับ ถ้าเป็นขาหมูที่เผาไฟแล้วก็ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้ายังไม่เผาไฟแนะนำให้เพื่อนๆเผาไฟก่อนนะครับ เพื่อความหอมของขาหมูครับ วันนี้ผมซื้อมากิโลกว่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ หลังจากที่เราได้ขาหมูมาแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องรีบครับ จะทานของอร่อยทั้งที ความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งครับ ให้เพื่อนๆล้างน้ำสัก สองสาม ครั้งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราค่อยมาสับขาหมูกันครับ วัตถุดิบอย่างที่สองของเราก็คือผักกาดดองครับ วันนี้ผมซื้อมาสองหัวครับ หัวละยี่สิบ บาท ให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดเช่นเดียวกันกับขาหมูครับ สักสองครั้งนะครับ หลังจากที่เราล้างขาหมูและผักกาดดองของเราเสร็จแล้ว เรามาเริ่มหั่นกันได้เลยครับ ให้เพื่อนๆสับขาหมูของเราให้เป็นชิ้นครับ ไม่ต้องเล็กมากหรือใหญ่จนเกินไป สำหรับขั้นตอนนี้ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วครับ เราก็ล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ สับผักกาดดองของเราให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่ต้องเล็กมากหรือใหญ่จนเกินไปเช่นเดียวกันครับ สำหรับต้นทุนต้มเค็มขาหมูของผมวันนี้ประมาณ สองร้อย บาทครับ เรียบร้อยครับ วัตถุดิบหลักของเราสองอย่างเรียบร้อยครับ เราไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ ขั้นตอนต่อมาครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับบุบพอหยาบๆครับ แล้วก็ใส่ผ้าขาวบางห่อไว้นะครับ
เอาแค่พอแตกใช่ไหม เอาอย่าง
ไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะครับ เอาแค่พอหยาบๆครับ แล้วก็ใส่ผ้าขาวบางไว้ครับ อันนี้มาเลยใช่ไหม ขั้นตอนต่อไปครับ ผมซื้อไม้พะโล้มาสองห่อครับ ใส่ไม้พะโล้ลงไปได้เลยนะครับ ในห่อผ้าขาวบางของเรา หลังจากนั้นก็มัดให้เรียบร้อยครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ขั้นตอนต่อไปเปิดไฟตั้งหม้อได้เลยครับ ในหม้อเราจะใส่ไม้พะโล้ครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณสองร้อยกรัมนะครับ ต้มเค็มขาหมูจะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูไว้ดีๆครับ เคี่ยวน้ำตาลของเราจนน้ำตาลเปลี่ยนสีครับ ให้เกือบสีดำเลยนะครับ เราจะใช้แก๊สแค่ต้มน้ำให้เดือดครับ หลังจากนั้นเราจะไปตุ๋นด้วยใช้เตาถ่านครับ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บมาได้ประมาณห้านาทีครับ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะครับ เราจะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณห้านาทีครับ เป็นอันว่าใช้ได้ครับ หรือจนกว่าสีน้ำตาลปี๊บของเราจะเปลี่ยนสีสีน้ำตาลเข้มครับ เป็นอันว่าใช้ได้ครับ
สามหนึ่ง
หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลปี๊บเรามาได้ประมาณสิบนาทีครับ เป็นนั้นว่าใช้ได้ครับ เติมน้ำลงไปได้เลยครับ ประมาณสักสองขันครับ หรือหรือให้ท่วมหมูของเราไปเลยครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ขั้นตอนนี้เราจะปรุงรสชาติเลยนะครับ โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ ใส่เกลือประมาณสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณห้าสิบกรัมครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำประมาณยี่สิบกรัมครับ เป็นซีอิ๊วดำหวานนะครับสำหรับมือใหม่แนะนำอย่าเพิ่งปรุงเยอะนะครับ แล้วเราค่อยไปชิมเอาครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วใส่หมูที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยผักกาดดองครับ และตามด้วยผ้าขาวบางที่เราห่อรากผักชีกระเทียมพริกไทยไว้ครับสำหรับวัตถุดิบของเรามีแค่นี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการตุ๋นครับ จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สูตรต้มเค็มขาหมูที่ครัวเตยหอม เพื่อนๆทำได้ไหมครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับ